สำบายดี สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวปีเตอร์อยู่ที่สวนลุมนะครับผมนะ ก็ เดินชมบรรยากาศก็เห็นนางเล่นพระเอกประจำ ประจำสวนนะครับผมนะ ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวนะครับผม ชาวต่างชาติกำลังถ่ายรูปกันนะครับผมนะ แต่น้องเขาไม่ได้ดุนะครับผมนะ น้องเขาก็น่ารักนะครับ นี่นะครับผมตัวเงินตัวทองนะครับผม
พี่น้องอาปู
นี่ นี่นะครับผม โอ้ยตัวใหญ่เลยนะ นี่พี่น้องครับผม นี่จะเป็นตัวเงินตัวทองนะ แต่น้องเขาไม่ได้ดุนะ น้องเขาก็ อยากกินกับคนมากกว่านะครับนะอ่า นี่เห็นไหมไหมไหม นี่มันก็กลัวเหมือนกันนะครับนะ กลัวคนเหมือนกันนะ ก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพี่น้อง พากินข้าวมันก็ชอบกินเหมือนกันนะครับนี่ อันนี้บาร์ปีเตอร์มาถ่ายให้พี่น้องอีกเบิ่งอีเด้อเบิ่งอีกรอบ รอบสองนะครับนะ อันนี้น้องเขาไม่ได้ดุขนาดแบบ อันตรายขนาดไหนนะ แต่ มันเห็นคนทานอาหารอะไรสักอย่างก็มันก็จะ ชอบกินนะครับท่านผู้ชม เนี่ยมันก็ฝรั่งก็ ไม่กลัวนะ ก็เอารองเท้ามาฟาดใส่นะครับนะ นี่กลัวน้องเขาเข้ามาหานะ อันนี้คือป้องกันตัวเองนะครับท่านผู้ชม ว้าวพี่น้องครับผม นี่นะครับนะ ตัว ตัวใหญ่จริงตัวตัวใหญ่มากนะครับนะท่านผู้ชมนะ อันนี้กับบาร์ปีเตอร์มาอัปเดตให้พี่น้องอีกเด้อครับผม มาอัปเดตที่สวนลุมพินีคือเก่านะครับผมนะ คือว่า น้องเขาพระเอกประจำสวนลุมพินีนะครับ <laughs> นี่พี่น้องชอบกินแบบคน ทานก็มันก็ชอบกินเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะ ว้าว พากันถ่ายรูปยกใหญ่ไปเลยนะครับท่านผู้ชม ชาวต่างชาติถ่ายรูปอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ นี่นะครับผมพากันถ่ายรูปกันนะครับนะ ตัวใหญ่จริงๆนะครับท่านผู้ชม อ๋อ เดี๋ยวว่าเตอร์จะถ่ายให้ใกล้ๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยน้องน้องก็จะออกไปนะ เนี่ยมีอะไรก็ให้ไม่กินมันก็เดินเข้ามานะครับนะ อันนี้คือไม่ได้จับเด้อ นี่ชาวต่างชาติก็แค่ เอาอาหารหรือเศษอาหารให้มันกินนะ มันก็ชอบกินแบบเศษอาหารอยู่แล้วครับท่านผู้ชม อันนี้คือ แกแค่ป้องกันตัวเองนะ กลัว กลัวมันเข้าไปหานะครับ นี่ท่านผู้ชม โอ้ยตัวใหญ่จริงครับผม นี่นะครับ อันนี้ พี่เขาป้องกันตัวนะครับนะท่านผู้ชม นี่พี่น้องตัวใหญ่มากเลยครับท่านผู้ชมก็เดินมาบาร์ปีเตอร์นะครับนะ บาร์ปีเตอร์ก็จะถ่ายใกล้ๆให้พี่น้องได้รับชมนะครับนี่ตัวเงินตัวทองนะครับผม ก็มันก็ชอบกินแบบ เศษอาหารทั้งนั้นนะครับผมนะก็มีปลาก็จะกินปลานะครับนะ นี่นะครับผม บาร์ปีเตอร์ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะครับผมนะแต่แต่น้องๆเขาเดินแบบสบายๆนะครับผม แต่เราไม่เข้าใกล้มันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมเนี่ยวิ่งเดินไปหาชาวต่างชาตินั่งอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่แหละพี่น้องครับผม ก็ชาวต่างชาตินั่งถ่ายรูปยกใหญ่เลยนะครับนี่พี่น้องเอ๋ย ก็ เมื่อก่อนบาร์บีเตอร์ก็มาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับนะบาร์บีเตอร์ตอนนี้มาค่ำๆนะครับ มาช่วงหกโมงหกโมงเย็นนะครับ ตอนนี้ก็ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ยังคึกคักนะครับผมท่านผู้ชม ก็เดินชมบรรยากาศ สวนลุมพินีนะครับท่านผู้ชมนะก็เห็น เห็นตัวเงินตัวทองนะครับท่านผู้ชมนี่แหละพี่น้องถ่ายบรรยากาศไปรับชมอีกเพื่อจะได้เจออีกแบบเด็ดๆนะครับท่านผู้ชม นี่พี่น้องครับผม ไอ ตัวเงินตัวทองมาแล้วครับผม นี่พากันถ่ายรูปกันนะครับท่านผู้ชม ว้าว มันจะขึ้นแต่ว่าถ้ามีเศษอาหารให้มันกินก็จะขึ้นหานะ ขึ้นมา ไปพี่น้องรับชมเลยครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังเดินชมบรรยากาศสถานที่แห่งนี้สถาน สวนลุมพินีนะครับผมสวนสาธารณะนะครับผมก็ออกวิ่งกำลังกายนะครับผม ก็ คนเยอะหนาแน่นมากครับผมก็พี่น้องชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ วิ่งออกกำลังกายนะครับตอนค่ำๆเย็นๆนะครับผม นี่นะครับผมนะ พากันวิ่งออกกำลังกายนะครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่เบิ้งพี่น้องครับผม มันจะมีสองฝั่งนะครับนะ ฝั่งหนึ่งก็นั่งเล่นนะครับผมนี่ ฝั่งน้องก็วิ่งออกกำลังกายเช่นกันนะครับท่านผู้ชม ไปบาร์ปีเตอร์ก็จะเดินชมบรรยากาศอยู่นี่นะครับผมนะ ก็ สวนสาธารณะนะครับผมก็ออกกำลังกายแบบสะอาดสะอาดมากๆนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับท่านผู้ชมนะว่าก็เดินวิ่งตอนนี้ครับผมก็คนเยอะนะข้างหน้าบ้านปีเตอร์น่าจะมีงานร้องเพลงนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวบาร์ปีเตอร์จะถ่ายบรรยากาศตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะก็อยากให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับ นี่คือความสวยงามอลังการนะครับผมส่วนมากก็จะมีต้นมะขามเด้อพี่น้องครับนี่ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติถ่ายรูปกันนะครับถ้าบาร์บีเตอร์พูดผิดประการใดก็ขออภัยนำพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมนี่มากับน้องบาบูไทยนะครับผมนะมื้อนี้
สำบายดี
อันนี้มากับน้องบาบูไทยนะครับผม
ฝากพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวปีเตอร์ติดตามช่องบ่าวผู้ไทยฝั่งลาวในเด้อครับ
ส่องยังเนาะบอกเลยครับ
บ่าวผู้ไทยฝั่งลาวฝากไปติดตามในเด้อครับผมนะกำลัง
อ๋อ
ทำช่องใหม่ช่องเก่าปิวครับผมพี่น้องนะ
เจ็ค ช่องเก่ามีปัญหาเนาะคือโทรศัพท์แบบ
มีปัญหา
ข้อมูลมันล้วนนะครับผมของนี่นะ
เลยน็อกไปเลย
บ่
แมน
อ๋อ
ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจในเด้อ
อ่านี่นะครับผมนี่นะครับพี่น้องสวนสาธารณะนะครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ชมโอ้โหเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับป๊าดพี่น้องครับผมนี่สวนสวนลุมพินีนะบาร์บีเตอร์มาครั้งที่สองเด้อครับผมก็อยากเก็บภาพบรรยากาศและให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับนะนี่ก็ชาวต่างชาติมาถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็บรรยากาศดีๆพี่น้องครับผมก็จะมีต้นไม้อยู่ตรงกลางถนนนะครับผมถนนจะมีสองฝั่งนะครับก็สะอาดที่สะอาดเหลือเกินพี่น้องครับผมถนนก็จะเป็นใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วหรือพี่น้องชาวไทยแล้วก็เดินวิ่งออกกำลังกายนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับผมนะพากันวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นๆนะครับท่านผู้ชมก็นี่ชาวต่างชาติก็มาเซลฟี่คนเดียวนะครับนะก็ฟอมก็เลยบาร์เตอร์เก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้รับชมเด้อพี่น้องครับผม
พอแล้วไปถ่ายพุ่นๆแล้วนะ
ตอนนี้นะครับผมไปบาร์ปีเตอร์ก็จะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้รับชมนะครับนะนี่นะครับผมนี่ว้าว บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อครับผมไปรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ้า ขอบคุณครับ พี่ๆเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกท่านมาให้กำลังใจกับบ่าวปีเตอร์ขอบคุณครับผม